ความคืบหน้ากรณีที่ตำรวจชุดสืบสวนสถานีตำรวจภูธรลำดวนอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์จับกุมนายวินอายุ สามสิบหก ปีได้ที่บ้านพักหลังหนึ่งในอำเภอกระสังพร้อมอาวุธปืนสั้นไทยประดิษฐ์เครื่องแบบทหารเสื้อกั๊กและหมวกที่มีตราสัญลักษณ์ BHQ ซึ่งเป็นหน่วยทหารกัมพูชาหน่วยองครักษ์พิทักษ์สมเด็จฮุนเซน จับกุมได้เมื่อวานนี้นะคะก็มีการควบคุมตัวเอาไว้สอบสวน ล่าสุดเจ้าหน้าที่ฝ่ายความมั่นคงและตำรวจชุดสืบสวนร่วมกันสอบปากคำนายวินซึ่งก็อ้างว่าเคยเป็นทหารหน่วย BHQ จริงแต่ลาออกมาหลายปีแล้วปัจจุบันมีภรรยาเป็นคนไทยทำงานอยู่ในไทยมาหลายปีตอนนี้อยู่ในพื้นที่อำเภอกระสังซึ่งเป็นบ้านภรรยาได้ประมาณหนึ่งปีและอ้างว่าถูกสวมชื่อซึ่งจากการตรวจสอบพบมีการใช้ชื่อถึงสี่ชื่อค่ะทั้งชื่อทางทหารชื่อในพาสปอร์ตชื่อในบัตรประชาชนแล้วก็ชื่อในบัตรที่ทำงานแต่ละชื่อก็ไม่ตรงกันเขาอ้างว่าเมื่อก่อนเข้ามาอย่างถูกต้องแต่ล่าสุดกลับมีการลักลอบเข้ามาผ่านช่องทางธรรมชาติทางจังหวัดสระแก้วอ้างว่ามีการจ่ายเงินให้กับนายหน้าชาวกัมพูชาที่พามา สี่พัน บาท เจ้าหน้าที่ยังไม่เชื่อคำให้การเพราะเกรงว่าอาจจะแฝงตัวเข้ามาเป็นสายลับคอยส่งข้อมูลความเคลื่อนไหวเกี่ยวกับความมั่นคงของไทยกลับไปให้ฝั่งกัมพูชาเพราะจากการตรวจสอบข้อมูลพบว่าเพิ่งจะลักลอบเดินทางเข้ามาในไทยช่วงกลางเดือนกรกฎาคมที่ผ่านมา และจากการตรวจสอบข้อมูลในโทรศัพท์ก็พบมีรูปถ่ายการแต่งกายทหารและถืออาวุธสงครามแต่ก็ต้องตรวจสอบในเชิงลึกอย่างละเอียดว่ามีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของฝ่ายไทยไปให้กัมพูชาด้วยหรือไม่ เบื้องต้นตำรวจดำเนินคดีในข้อกล่าวหามีอาวุธปืนไว้ในครอบครองโดยผิดกฎหมายและลักลอบเข้ามาในราชอาณาจักรไทยโดยไม่ได้รับอนุญาต แต่ถ้าในมือถือมีการส่งข้อมูลเกี่ยวกับความมั่นคงของไทยไปให้กัมพูชาหรือกระทำการใดก็จะดำเนินคดีอื่นต่อไปค่ะ